สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในช่อง BREDOM นะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในแมปค้นหาคนดังนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมาตามหาคนดังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักบอลหรืออะไรต่างๆนะครับ คนดัง เดี๋ยวเรามาตามหาคนแรกกันก่อนนะครับ คริส อีแวด นี่เราเจอคนต่อไปแล้ว คนนี้คือ สกาเลตโยฮันสัน แล้วก็ตรงนี้มีคนนะครับ ตรงนี้คือใครกัน อันนี้คือ อ่า ใครนะจำชื่อไม่ได้ เออ ชื่ออะไรจำไม่ได้ ตรงนี้มีคนนึง คนนี้คุ้นๆนะ แต่จำชื่อไม่ได้ วิลสมิธ ตรงนี้มีคนหนึ่งด้วย แทนยี่เวส ไปเราไปหาตรงนั้นกัน แล้วแต่ระดับนะครับ อันนี้ ลีโอนาร์โด ดูอะไรเนี่ย แล้วก็ ตรงนั้น เราอาจจะเห็นใครอยู่ใน ในต้นไม้ อ่ะเราเจอตรงนี้ก่อน เอาเราดูในบ้านก่อนมีใครไหม ไม่ อ๋อ นี่ไง คนนี้คือใคร ใครกัน คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ แล้วก็คนนี้คือ เซรีนา วิลเลียม อันนี้มีไหม ไม่มี นี่คือ นี่คือ คีอานูรีฟ และตรงนี้ นี่มัน เทเลอร์สวิฟต์นี่นะ แล้วก็ต่อไปคือใคร คนนี้ นี่เป็นเชฟใช่ไหม กอนดอน แรม ก็เราเดินขึ้นไปบนนี้กัน เราจะเจอใครอีก นี่เราเจออีกคนหนึ่งแล้ว จอห์นนี่เดป บนนี้มีใครอีกไหมโอเคไม่มี ตอนนี้เราเจออีกคนแล้วนะครับ คนนี้คือใครกัน อ่า เซเลน่าโกเมสใช่ไหม อ่า ใช่ด้วย โอเคเรายัง ตรงไหนอีกไหม ดูก่อน โอเค ไม่น่ามีแล้ว อ่า บนนี้ คนนี้คือใคร เราอาจจะรู้จักแค่บางคนนะครับ ตอนนี้เราเจอ สิบสี่ คนแล้ว ถ้าวันนี้หาไม่ครบเราอาจจะต่อ อี พี สอง นะครับ บนนี้มีใครไหม อ่า ตรงนั้น อ่า คนนี้คือ คิมคาดาซาน อืม โอเค ตรงนั้นมีอีกคนนึง นั่นมันบรูโนมานี่นะ ใช่ไหม ใช่เปล่า ขึ้นไป โอ้ย เรากระโดดไม่ถึงทุกคน ใช่บรูโน อ่า ตรงนี้มีคนหนึ่ง คนนี้คือใคร ใครนะ ใครนะ เอ้ย อ่า จอห์น เมนเนส เมนเดสเหรอ อ่า ขึ้นได้แล้ว เอ้ย อันนี้ ตรงนี้มัน คนนี้คือเลดี้กาก้าใช่ไหม ใช่ ลาดี้กาก้า เราจะ เราจะ เมื่อกี้ใช่บรูโนมาไหม เราจะขึ้นไปดู ไหน อยู่ไหนแล้ว เอานี่ไง นี่บรูโนมาจริงด้วย บรูโนมา เย้ บรูโนมา อ่า ตรงนั้นคือใครกัน กระโดดขึ้นไปเลย โอ้ย ตาย เอ้ย ทุกคนตายแล้วเราต้องมาอยู่นี่ใหม่เลย เอ้ย เราขึ้นบนนี้ดีกว่า เอ้ย ตรงนี้มีคนนึง นี่คือ คนนี้คือเนย์มาร์ใช่ไหม เออ ใช่ด้วย ต้องขึ้นให้ได้ก่อน ตรงนี้คือใคร ข้างบนนี้คือใครกัน อ่า เราใกล้ถึงแล้ว เออ ถึงแล้ว คนนี้คือ เจนนิเฟอร์ ลอเรน อ่า มีใครอีกเรายังไม่ได้หา เดี๋ยวเราจะพยายามขึ้นไปที่นั่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ๊ย เราจะพยายามขึ้นไปที่เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง ข้างบนนั้นมีใครไหม ข้างบน ข้างบนไม่มีใครแล้วเหรอ เราจะขึ้นไปบนนี้ดูก่อนนะครับว่ามีใครไหม เพราะว่าน่าจะต้องมีใครสักคน อ่า ลาวา มีใครไหม ข้างล่าง ไม่มี เราไปที่ที่เราตายเมื่อกี้กันก่อน ครั้งนี้ถ้าตาย เออ โอ๊ย ไม่เอาแล้วนะเนี่ย มันดูมันไม่ยาก มันยากนะครับ เรามาหาอันง่ายๆกันแบบ ตรงนี้นะครับ ง่ายมาก ทำไมเราไม่เห็นกัน แบรด พิตต์ อ่า ตรงนั้นคือ นี่ใครอะ คุณคุณอาจจะไม่ได้ใครนะ ให้เซเว่น ตรงนี้คือใครเราไปดูกันก่อน นี่เป็นใคร นี่ก็เป็นใครกัน โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ ใครนะ อ่า ตรงนี้เป็นนักบาสแน่นอนใช่ไหม นักบาส เราไปดูกันก่อน อ่า ไมเคิลจอร์แดน คนนี้เคยได้ยินชื่อผ่านๆอยู่ ตรงนั้นเป็นใคร ตรงนี้คือ นี่น่าจะเป็นนักกีฬานะครับ ยูเซนโบ ตอนนี้ได้ยี่สิบห้าคนแล้วนะครับ เหลืออีกสามสิบคนแล้ว อ่า คนนี้ เซนดายะ อ่า เรามาข้างในกันก่อน เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย ข้างในนั้น อ่า ข้างบนนี้มัน ข้างในนี้ เมสซี่ ใช่ไหม ใช่ ตรงนั้น จัสติน บีเบอร์ ใช่ไหม คนนั้น จัสติน บีเบอร์ จัสติน บีเบอร์ ขึ้นยังไง เราขึ้นไปยังไงก่อน อ๋อ บันไดอยู่ข้างนอก ขึ้นมา จัสติน บีเบอร์ ใช่แล้วยี่สิบแปดแล้ว นี่คนในนี่อีกคนหนึ่งคริสเฮมวและคนที่สามสิบนะครับ นี่เลยคนนี้สามสิบเอาละครับทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ตอนแรกก็อยากหาให้ครบนั่นแหละครับ แต่ว่า เราไม่ค่อยมีคลิปจะลงแล้วก็เลยเก็บไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน อี พี สองนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบตัดให้คุณผู้ชมดูเลย บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมไปสู่ หนึ่งพัน Subscribe ด้วยนะครับ โอเค ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ